สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ กินกาแฟดำนำกันเนาะค่ะเนาะ กาแฟดำหอมๆ อุ่นๆ มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใส ก็หื้อเพื่อนๆ มีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะ เข้ามาหานำชีวิต ตอนนี้พันแดดกำลังออกค่ะ สดชื่น มา กาแฟอุ่นๆ ข้างในบ้านค่ะ อากาศข้างนอกคันเป็นอากาศเย็นนะจ๊ะเด้อ แต่ว่าแดดออกมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวาเนาะค่ะเนาะ มา กินกาแฟนำกันค่ะ เบิ่งหาเรื่องมาเม้าท์มอยกันก่อนเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้พันแดดยังบ่ออก มื้อนี้พันแดดออก แดดออกก็เป็นอากาศดีเด้อค่ะ แสดงว่ามื้อนี้จึ้งค่ะ คิดบ่ออก คิดเรื่องเตอบ่ออก เมื่อกี้นี้แวบเข้ามานำหัวสมอง พันไปเบิ่งอันจอมือถือพัน ทีแรกว่าบ่มีฝุ่นจับ เพราะว่าเอื้อยเช็ดเนาะค่ะเนาะ บัดนี้พอมาเบิ่งอีกที มานั่งอยู่เลย เพราะว่าอันเป็นเขิบอยู่ค่ะ <laughs> จอมือถือเป็นเขิบอยู่ เป็นฝุ่น <laughs> มันต้องแสงแดดเนาะค่ะเนาะ ดีนะค่ะ ถ้าว่าลางเทื่ออัดอยู่ดีๆ หั้น กล้องมีการบอกว่า คุณต้องทำความสะอาดเลนส์กล้อง เพราะฉะนั้น เพราะว่ามันรูปคุณจะไม่ชัด เพิ่นบอกเลยเด้อค่ะ เอื้อยหั้นลางเทื่อหัวหัวค่ะ <laughs> ลางเทื่ออัดอยู่ดีหั้นเด้งขึ้นมานะคะ ต้องทำความสะอาดเลนส์หน้ากล้อง เพราะว่ารูปจะไม่ชัด รูปจะไม่คมชัด อันเดี๋ยวนี้หั้น เทคโนโลยีบอกเฮาว่าต้องเฮ็ดเตอเนาะค่ะเนาะ สมัยก่อนหั้น เฮาเป็นคนอันบอกเพิ่นแม่นบ่คะ ถ้ามานั่งคิดถึงอีหลีก็ได้ สมัยก่อนนั้นมันยังบ่มีตะเลออันเยอะขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ สังคมมีเดียมันทำอันนั้นแล้วก็ ถ้าว่านำหนังนำเตอก็มีผู้กำกับเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นคนบอกเอง เดี๋ยวนี้หั้นเครื่องมือถือบอกเองค่ะ ขนาดกล้องบ่สะอาดเพิ่นยังบ่บอก เพิ่นยังมาบอกเนาะค่ะเนาะ ความจำเต็มเพิ่นก็มาบอกว่าเธอต้องลบความจำออก เพราะฉะนั้นความจำมันสิอัดเธอบ่ได้เยอะ เอื้อยหั้นลางเทื่อคิดแล้วคิดอยากหัวค่ะ คิดอยากหัวตามสไตล์เอื้อยนะคะเนาะ เพราะว่า เอ้า เครื่องมาบอกเฮอคนทำ เครื่องเล็กเนาะค่ะเนาะ เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเล็กมาบอกว่าเธอต้องทำอย่างโน้น เธอต้องทำอย่างนี้ แม่นบ่คะ บัดนี้มันนึกไปนึกมาแล้วก็ อนาคตข้างหน้านี่มันก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ เพราะทุกอย่างมันเป็นไปได้ ขนาดมืออันโทรศัพท์น้อยๆ บางๆ แม่นบ่คะ เพิ่นยังมาบอก ถ้าบ่สะอาดต้องทำความสะอาดเครื่อง ถ้าเธออยากให้เครื่องอันรูปเธอออกมาชัดเจน ถ้าว่าเฮานั่งผิดมุมก็เพิ่นสิเป็นอีกแบบหนึ่งเลยเด้อค่ะ <laughs> เอื้อยอันคิด เอื้อยก็เฮ็ดตามสไตล์เอื้อยนะคะ เอื้อยตุ๊กตาแฮ่งเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าวิถีชีวิตเดี๋ยวนี้มันไปกับโลกอันสังคม อันสังคมเหล็กไหล เอื้อยว่า ก็เครื่องอันคอมพิวเตอร์เนาะค่ะเนาะ เครื่องอันมือถือมันก็มีอันเศษเหล็ก วัตถุเหล็กเนาะค่ะเนาะ วัตถุดิบก็เป็นเหล็กว่างั้นน่ะปะ อันเหล็กหรืออลูมิเนียม มันแต่แล้วแต่เพิ่นน่ะจูนเข้าไปเนาะค่ะเนาะ ก็ว่ากันตามที่เอื้อยสัมผัสมาเด้อค่ะเนาะ ถ้าเปิดออกมามันก็มีเหล็กมีเตอเนาะค่ะเนาะ มีกระจกแม่นบ่ค่ะ มีพลาสติก เดี๋ยวนี้เนาะค่ะเนาะ อุปกรณ์ที่เฮาใช้นำชีวิตประจำวันนี่ เข้ามาแล้วก็มีระบบของเพิ่นว่างั้นเถอะปะ ถ้าเฮาบ่คีย์เข้าก็ใช้บ่ได้อีกค่ะ เดี๋ยวนี้ก็หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ก็สมัยก่อนเพิ่นอันซื้อแต่โทรเนาะค่ะเนาะ โทรรับ โทรกันรับกันแล้วก็แล้วเนาะค่ะ ก็บ่เว้าดอกค่ะ โลกวิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปก็ตามสมัยตามกาลเวลา เอื้อยว่า ถ้าผู้เหลือไปอันไวหลายก็ดีคือกันค่ะ แต่ว่าก็ต้องปรับโตเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าไปช้าเกินก็เป็นอันเต่าคลานก็ไปบ่ทันนำเพิ่นอีก ก็เพิ่นเพื่อนเพิ่นไปฮอดคนอื่น เพิ่นแล่นไปฮอดกะเหลือแล้วเนาะค่ะเนาะ กระต่ายกับเต่าเนาะค่ะเนาะ อันกระต่ายแล่นไปหั้นเป็นทรโยชน์ว่างั้นเถอะปะ เต่าพี่เต่าเพิ่นน่ะคลานกระดุกกระดิก แต่ก็ถึงที่หมายเด้อค่ะ <laughs> บ่แม่นว่าเพิ่นน่ะบ่ถึง ถึงที่หมายค่ะ ถึงจะเป็นเต่า แต่ก็ถึงที่หมาย อันนี้ก็เอื้อยแฮ่งใช้ให้ฟัง เพราะว่ามัน เมื่อกี้ก็คือเมื่อกี้น่ะค่ะ เมื่อกี้เพิ่นมืดๆ อ่ะ เบิ่งบ่ถึงกับ 2-3 นาทีมา เบิ่งแดดจ้า เอื้อยก็นั่งอยู่มุมนี้แหละค่ะ เพราะว่าเอื้อยนั่งอีกมุมนึง มันมืดไปก็เลยย้ายมามุมมากินกาแฟคุยกันเนาะค่ะ เพิ่นแดดจึ๊กขึ้นแล้วก็เลยอันนั้น เอาแบบนี้แหละค่ะ เอาแบบสบายๆ เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะ เมื่อกี้นี้เอ็ดเตอค่ะ เข้าไปลบคลิป อันคลิปที่ค้างๆ ไว้หั้นน่ะค่ะ ออกจักห้าหกคลิปเนี่ยค่ะ คลิปสั้นได้ คลิปเอื้อยมันก็บ่ได้ยาวดอก มันเป็นคลิปอันไปเร็วมาเร็วเนาะค่ะเนาะ คลิปอันบ่ได้ยาวบ่ได้สั้นพอดี เอื้อยว่าหั้น เอื้อยบ่ค่อยเอ็ดคลิปยาวดอก เพราะมันเป็นคลิปกาแฟกินแล้วก็หมดแล้วก็ไปเพื่อไปมันซี้ค่ะ แล้วก็คลิปสั้นเอื้อยก็ไปลบออกหน่อยหนึ่ง จะบอกว่าเธอต้องลบ เพิ่นสิบอกว่าสิเลยคะ คุณต้องลบข้อมูล เพราะว่ามันน่ะ อัน ข้อมูลเต็มแล้วมันสิอัดบ่ได้ ลางเทื่อนั่งอัดอยู่ดีๆ หั่นเนอะ เหี่ยไปซื่อๆ ค่ะ เว้าอยู่ปาบปาบปาบ ลางเทื่อคึดอยากหัวตัวผู้เดียว เว้าอีหลีเด้อค่ะ เว้ามันก็เว้าหลายเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อเป็นคลิปก็เว้าหลาย เว้าอยู่ปาบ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 เด้อค่ะ บัดนี้หันมาหั่น <laughs> เขินมาแล้วหัว หัวผู้เดียว ลางเทื่อกินกาแฟหมดถ้วยแล้วก็บ่ได้ลงซื่อๆ ค่ะ เพราะว่ากาแฟมันหมดถ้วยแล้วบ่ได้อัดลง นึกว่าตัวผู้เจ้าอัดแล้วบัดนี้มันหมด เพราะเฮาบ่ได้ไปลบ อันข้อมูลที่เพิ่นเก็บมันเต็มเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกแล้วก็ว่า เออ มันจักหน่อยก่อนสินี่ค่ะ เอื้อยสิว่า เออ จักหน่อยก่อนจั่งลบ มันบ่เต็มง่ายปานนั้นดอก มันเพิ่นเต็มเด้อค่ะ เพราะเฮาบ่ได้ไปลบเนาะค่ะ แล้วเพิ่นเอกสาร อัน บ่แม่นเอกสาร ข้อมูลอย่างอื่นเฮาเพิ่นเก็บไว้เป็นที่ระลึกสินี่ค่ะ เก็บไว้เบิ่งไว้เตือสิเนาะ ถ้าได้ คือข้อมูลจากอันซาอุดีอาระเบียเนาะค่ะเนาะ เอื้อยไปอันหาเอื้อยของเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน เอื้อยเพิ่นบ่ได้ลบ ที่จริงน่ะลบก็ได้ แต่ว่าน่ะเฮอแฟนเอาเสื้อย้ายออกจากอัน ถ้าไปย้ายออกจากอันนี้มันไปเสื้ออีกหม่อง มันไปเบิ่งยากเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เลยบ่ได้ลบ มันก็เลยอัดได้สั้นขึ้น ได้น้อยลงซี้นี่ค่ะ เพราะข้อมูลเอื้อยเพิ่นเอาไว้เบิ่ง เพราะเอื้อยตุ๊กตาเพิ่นคิดฮอดเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดเพิ่น อย่างเทื่อเฮาไปเพิ่น เฮาอยากเบิ่งซี้ เฮาเพิ่นมาอัน ไล่ๆๆ มาเบิ่ง เพิ่นได้นั่งเบิ่งซี้ค่ะ ถ้าอันนี้ตามความคิดของเอื้อยนะคะเนาะ ถ้าเฮาถ่ายทอดออกจากอัน ถ่ายเทออกจากไปเสื้ออันอย่างอื่นมันก็เฮ็ดได้ แต่ว่ามาเปลี่ยนอันออกจากเครื่องนั้น ใส่คอมพิวเตอร์มาใส่เครื่องตัวเองเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้ลบค่ะ อันที่ว่ามันว่าข้อมูลนั้นมันใกล้จะเต็มซี้ค่ะ ก็มีแต่คลิปที่เอื้อยทำแต่ละมื้อ เอื้อย ลางเทื่อเอื้อยลืมลบสองมื้อสามมื้อมันก็เต็มอีหลีเนาะค่ะเนาะ ก็มาลบมันออกแล้วก็จั่งได้มาอัดใหม่ ก็คือเอื้อยว่าลางเทื่อหั้น กินกาแฟนี่ อัดหมดคลิปแล้วหันมา เอ้า บ่ได้อัดจักหน่อยค่ะ อัดแค่อันวิบๆ แวมๆ ซี้ค่ะ มันก็หมด มันตัดไปแต่เหิง ตัวผู้เจ้าเพิ่นบ่ได้เบิ่งเด้อค่ะ มัวแต่คุยเว้าไปอยู่ปาบๆ เนาะค่ะเนาะ เว้าบ่ได้เบิ่ง บ่ได้สังเกตหั้นนะ ว่าเพิ่นน่ะอัด บัดมาเบิ่ง เอ้า อันสีแดงมันเหี่ยไปก็เหลือ ผมว่า แล้วเครื่อง คิดอยากหัวฮอดอันการเฮ็ดคลิปเฮ็ดตัวของตัวเอง แต่ว่ามันก็เป็นความสุขของเอื้อยดอกค่ะ มันก็ธรรมชาติ ถ้าบ่ได้ลงเลย เอื้อยก็บ่ได้ลงซี้ค่ะ ถ้าเอื้อยกินกาแฟช่วงหนึ่งเอื้อยก็อัดลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่ว่าอันเฮาน่ะมากินกาแฟหมดมื้อหมดเว็นนี่มันเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันเสียสุขภาพเด้อค่ะ ก็ต้องเฮ็ดแต่ก็มันพอดีแม่นบ่คะ กินแต่ก็พอดี ดื่มแต่ก็พอดีเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดดื่มได้หมด แต่ว่าคือมันพอดีพอดีนะคะ ก็เลยอัน ลางเทื่อก็คิดอยากหัวตัวผู้เจ้า <laughs> อ่ะ อันนี้ยังใส่ให้ฟังมา กาแฟก็น่ะหมดแล้วค่ะ ดื่มกาแฟมันหมดถ้วยก่อนเนาะค่ะเนาะ หมดจนได้ค่ะ กาแฟถ้วยใหม่ของมื้อใหม่วันใหม่ ก็หื้อเพื่อนๆมีแต่ความวันสุขเนาะค่ะเนาะ กับวันสดชื่นสดใส วันแดดออกค่ะ ถ้าแดดออกจ้าๆก็ได้นั่งตากแดดอยู่นำเนิงเฮือนล่ะค่ะ แต่ก็เฮ็ดงานบ้านเอื้อยก็ได้ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่กระจุกกระจิกเอื้อย แฟนเอื้อยก็บ่อยู่ค่ะ เพิ่นไปอันซ่อยหมู่เพิ่น ช่วงนี้ไปซ่อยดูอยู่ค่ะ เพราะว่ามันต้องพากันฟ้าวเฮ็ดว่างั้นเถอะปะ ก็บ่แม่นว่าเพิ่นก็มีของอันบริษัทมาทำบ้านต่างหากค่ะ แต่ว่าของที่ว่าน่ะซ่อยกันทำสองคนอันกับหมู่เพิ่นซี้ค่ะ ก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ก็ความสุข ถ้อยทีถ้อยอาศัยว่างั้นเถอะปะ เวลาพวกเอื้อยตุ๊กตาอันมีอันตะเหลือก็หื้อเพิ่นมา เพิ่นก็มาซ่อยค่ะ ก็คือซ่อยกัน แล้วก็บัดแล้วสิ้นสุดการอันสร้างกันแต่แล้วก็พากันไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารค่ะ ก็มีแค่นี้เด้อค่ะ การซ่อยกัน บ่ได้ว่าอันเป็นเงินเป็นทองแต่บ่ เวลาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็ไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารเนาะค่ะ นั่งดื่มนั่งเตอกัน เพิ่นก็จ่าย ถ้าเพิ่นมาซ่อยไทเอื้อยตุ๊กตาก็เวลาเฮ็ดแล้วก็ไปนั่งดื่มนั่งเตอกันอยู่ร้านอาหาร แล้วไทเอื้อยก็จ่ายค่ะ แล้วก็แล้ว ก็สบายค่ะ เพราะว่ามันจริงใจกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าถ้อยทีถ้อยอาศัยแม่นบ่คะ มันก็ต้องเป็นแบบนี้แม่นบ่คะ อ่ะ เอื้อยก็เว้าไปเหอะไปหมดค่ะ อันนี้มันเป็นวิถีชีวิตเอื้อยทางยุโรปค่ะ ที่เอื้อยมาอยู่นำสามี นำแฟนเนาะค่ะเนาะ ตามสามีมาอยู่ต่างประเทศแม่นบ่คะ เฮาก็ ความสุขนี่เฮาก็ต้องทำเองเนาะค่ะเนาะ บ่มีผู้เฮ็ดให้เฮาเด้อค่ะ ถ้าเฮาบ่ทำ แต่มัวแต่นั่งจึ้งอยู่ก็บ่มีแต่มาแล่นทับเนาะค่ะเนาะ บ่มีมาหล่นเสิว่างั้นเถอะปะ เฮาก็ต้องเฮ็ดต้องทำเนาะค่ะเนาะ มีความสุข เอื้อยทำคลิปเอื้อยก็มีความสุข เพื่อนๆเข้ามาทักเอื้อยตุ๊กตา เอื้อยก็แฮ่งมีความสุขค่ะ ถึงนะว่าผ่านๆไปเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อเข้าไปเบิ่งนี่ เพราะว่าอันคนกดผ่านๆซี้ค่ะ มันก็มี ก็ยังมีความสุขเด้อค่ะ ที่ว่าหน้าตัวเองนี่ยังไปเวอะเพิ่งเวิงอยู่นำจออันมือถือของเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอื้อยเว้าม่วนๆเด้อค่ะเด้อ อ่ะ กาแฟหมดแล้วค่ะ เอื้อยกันบอกว่าเฮือทุกบ้านมีแต่ความสุขความโชคดี เพื่อนๆก็ได้ เฮ็ดแต่ทำแต่ก็ประสบความสำเร็จนำชีวิตค่ะ มื้อใหม่วันใหม่ ดูแลสุขภาพกัน เฮือมันสดชื่นเนาะค่ะเนาะ เฮือแข็งแรง แล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ